สวัสดีครับเฮีย วันนี้ทานอะไรดีครับ
อะไร
ครับ
เริ่มไปเอายัวยกล้อเคี่ยมเคี่ยไม้ว่ากินแก้เสียงแก้วหนึ่ง
ไปใช้ไงมาเฮีย
ก็ไอ้หญิงอ่ะ
ทำไมครับช่างหญิงตัดผมไม่สวยอะครับ
มันตัดไปเฉยนี่แล้ว ไอ้หญิงอีไม่สบาย ก็ถามแล้วว่าตักไหวไหมตักไหวไหมมันตักไปตักไปมาก็ฮักใช้ฮักใช้ใส่หัวว่าขันส่งใคร มาคักใจขี้มูกเต็มหัววันเลย
เฮียกวงจ๋า
ไอ้หญิง
เฮียกวง จริงๆแล้วอ่ะแอวก็ตัดผมผู้ชายได้นะถ้าเฮียไปตัดร้านแอวอ่ะรับรองเลยว่า แอวจะดูแลหัวเฮียอย่างดีเลยค่ะรับรองเลยว่าเฮียจะสบายหัว
แอว ไอแอวสัญญานะหนวด แอวจะรู้แล้วหัว ไอหัวของเฮียเป็นอย่างไร
สัญญาสิจ้าเฮียจ๋า รับรองเลยว่าแอวจะดูแลหัวของเฮียเนี่ยอย่างดีเลยจ้า
เอ้ย